อืม จ๋าครับ จ้า ว่าไงน้อง Max จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
สวัสดีครับ
ทุจ้า ดาวสวยๆ ทุจ้า จ๋า Max Max จ๋า ว่าไงครับ ไปโรงเรียนไหม ไปโรงเรียนไหม จ๋าโอ้โอ้ ไปถึงก็ไปอุ้ม โอ้อะไรอะลูก
คุณผู้ชมจะได้ชมภาพยนตร์จีนชุดมหาบุรุษจากจีนกันครับ
ว่าไงครับ ไม่เอาอะไร เน้นๆหน่อยไหม ไอ้ไม่เน้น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 โอ้ยเน้นเน้นไอ้ไม่ไอ้ไม่ไอ้เน้นเน้นไหมไอ้ไม่ ไอ้ไม่เออ เอาไหมครับ เอาเหรอ ไอ้ไม่มวยมวยมวย จับไว้ลูกจับดีๆ น้องจับไว้ด้วยน้องจับไว้ด้วยจับขวดนมจับขวดนมลูก จับขวดนมไว้ด้วยเออใช้ได้ ปล่อยทำไมอ่ะเอาใหม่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 
ยังไม่หิวหรอกถ้ามันหิวว่ามัน เล่น
บอกอายเนอะ มันฉี่แล้ว เปียก จ๋า
ข้าวมันเมื่อคืนนะ ข้าวมันน้อยนะ กว่าจะมีแกมานะ เตียงมันก็เปิดให้มันก็นอนต่อแค่นี้ มันอิ่ม
เพลงนี้ไม่ผ่านอย่างแรงลูก
เหลือแค่สองผืนเองตอนนี้แกมา
ดูนก มันมีนกบินอยู่เนี่ย ดูนก แล้วเห็นเหรอ
กุ๊กกู
น้องเห็นเหรอ
กุ๊กกู
เห็นนกไหมลูก เห็นนกไหม นกร้องจิ๊บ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 
กุ๊กกูกุ๊กกู กุ๊กกู กุ๊กกู
นี่มองมามองมามองมา
กุ๊กกู กุ๊กกู เนี่ยตอนเนี้ย
นี่
กำลังเลี้ยงหน้าเลี้ยงแล้ว อ่ะวัด ปากเบา ว่าแม็ก เขาให้กินของเยอะๆคันปาก